สวัสดีครับแชร์ทริคเที่ยวครับผมคลิปนี้พามากินไอติมฮะที่ศรีราชาชลบุรีนะครับแถวแถวโรงแรมโนโวเทลนะฮะ โอเคครับไปดูกันเลยเป็นร้านแบบอยู่ที่แบบสตรีทฟู้ดอะไรแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ ร้านของเขาก็เป็นร้านไอศครีมกะทินะครับแต่ว่ามีหลายรสให้เลือกนะครับดูสิครับนี่ฮะ โดยทีเด็ดของร้านเขาครับก็จะเป็นท็อปปิ้งที่แบบเติมไม่อั้นบุฟเฟ่ท็อปปิ้งนั่นเองพูดง่ายๆนะครับผมนี่ครับมีหลายราคานะครับผม นี่ตามนี้เลย นี่ตามนี้เลยครับก็สั่งเขาไปนะฮะแล้วก็
ไหนเลย
ไม่ใช่
เขาก็จะไอติมมาให้เราแบบนี้ครับแล้วเราก็ตักท็อปปิ้งไปตามที่เราชอบได้เลยนะฮะนี่ฮะ
เดี๋ยวข้าวเหนียว
อันนี้ใส่เครื่องด้วย20ถ้าเธอไม่ใส่เธอ
ครั้งนี้นะครับเราสั่งเป็นถ้วยละ20 บาทนะครับแต่ว่ามันจะได้ไอติม 2ลูกนะแต่เราขอแค่ลูกเดียวว่าผมกำลังลดน้ำหนักอยู่นะครับ
เออใส่เลย
<laughs> โคตรขัดย้อนแย้งเลย นี่ฮะแล้วก็เติมท็อปปิ้งเข้าไปครับนี่โห จัดเต็มเลยฮะนี่ฮะดูฮะเดี๋ยวเราไปรีวิวกันครับ
นี
โอเค
่
อันนี้ช้อน อันนี้40ใช่ไหมจ๊ะ
เสื้อละ20ใช่ค่ะใส่เครื่องได้เลยนะ
จ้ะ
นี่
โอ้สีสันมาก
สีดำไหม
อืม
เออเออ
หันมาด้านนี้อ่ะไม่มีเออ
อืม ว้า
กะทิเป็นไงบ้าง มันไหม ชิมหน่อยชิมกะทิหน่อย
มันไม่หวานมาก
อ่ะ อือหือเดี๋ยวเพิ่งไม่ทำปากตามได้ไหม
อืม
อืมอืม
ด้วย ไปทำ
โอเค
อืม
ชื่อร้าน
ราชาไอศครีมศรีราชา
อันนี้เราซื้อเป็นแบบไหนนะ
20
มีอะไรมั่ง
20 30 40 70
ก็คือถ้าสมมติว่าเป็นไอศกรีมหนึ่งลูก ก็คือ10 บาทไม่ใส่เครื่อง แต่ที่นี่เขาเป็นแบบถ้าใส่เครื่องก็คือแบบบุฟเฟ่ต์นะ อืมเพิ่ม10 บาทคือเป็นถ้วยนี้20 บาท โอเค อืมกินจะหมดแล้ว นี่ ไอติมไข่แข็ง
โอ้โห
หอมมาก